สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันนะครับ คลิปนี้เราจะมา unbox เกม Stranger of Paradise Final Fantasy Origin กันนะครับผม แต่ว่าจะมา unbox แผ่นของ PlayStation 4 เป็นแผ่นโซนเอเชีย หรือแผ่นโซน 3 กันนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมงี้ก่อน จริงๆ แล้วแผ่นมันต้องเข้ามาวันที่ 18 มีนาคม ปี 2565 เสร็จแล้วทีนี้ในวันนั้นเองครับ ทางร้านเองเนี่ยเขาได้แจ้งมาว่า ทางตัวแทนเนี่ยเขาเลื่อน ให้เข้าร้านเนี่ยเป็นวันที่ 21 มีนาคม 2565 หรือวันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้แทนครับผม ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ร้านเกมประจำนะครับที่ประกาศอย่างนี้ ผมลองไปสังเกตที่ร้านอื่น ก็เจอแบบนี้เหมือนกันครับผม โอเค เอาเป็นว่ามาช้าดีกว่าไม่มาครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดู ปกหน้าปกหลังของเกมนี้กันก่อนว่าเป็นอย่างไรกันนะครับคุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นหน้าปกกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะเสร็จแล้วทีนี้เรามาดูที่สันปกครับนี่สันปก Stranger of Paradise Final Fantasy Origin เนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นปกหลังครับนี่ฮะเป็น Chaos Await ครับผมนี่แล้วก็เป็นรูปการแลนด้วยนี่แล้วก็ตรงนี้ครับ เล่นคนเดียวได้แล้วก็เล่นออนไลน์ได้ 2-3 คน แต่ว่า Support PS Plus นะครับแล้วก็ ความจุ ที่ต้องการเนี่ยคือ 50 กิกกว่าๆครับ เอาประมาณนี้ละกันเนาะ เสร็จแล้วทีนี้มาดูในส่วนของภาษาครับนี่ เสียงพากย์กับซับไตเติลเนี่ยเป็น Japanese และ English ครับผม โอเค อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันนะครับว่าข้างในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ เราจะมาแกะสดๆกันเลย เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ผมแกะเสร็จเรียบร้อยฮะ เปิดแล้วนะครับ 3 2 1อะจืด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 นี่อ้าว เฮ้ย คุณผู้ชม ไม่มีอะไรเลยมีแต่แผ่น มีแค่นี้จริงๆ คุณผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองมาดูใต้แผ่นก่อนนะครับว่าใต้แผ่นมีอะไร แต่ว่าก่อนที่เราจะไปใต้แผ่นนะครับ นี่คือโฉมหน้าของแผ่นเกมครับ Stranger of Paradise Final Fantasy Origin ครับผมนี่ฮะแล้วก็เป็นรหัสของแผ่นโซน 3 ด้วยเอาประมาณนี้ละกันนะครับ มาดูใต้แผ่นนะครับว่าใต้แผ่นมีอะไรไหม โล่งไม่มีอะไรเลย มาแต่แผ่นจบข่าวครับ เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม จากการ unbox เกม Final Fantasy Stranger of Paradise Final Fantasy Origin แบบสดๆเลย โดยที่ตอนแรกยังไม่รู้จริงๆว่าข้างในกล่องมีอะไรนะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ มีของแถมมาด้วยจ้า สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชม pre-order Stranger of Paradise Final Fantasy Origin นะครับ ซึ่งผมคิดว่า Play 5 ก็ต้องได้ด้วยเหมือนกัน มันจะได้เป็นเหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกไงดีอะ อารมณ์คล้ายๆโปสการ์ดนะครับเนี่ยจะเป็นรูปพระเอกของเกมเนี้ยปะทะกับเบฮีมอสครับผมแล้วก็ข้างหลังมีอะไรไหมไม่มีครับโอเค เอาเป็นว่าสรุปเลยครับคุณผู้ชมถ้าซื้อแผ่นนี้ได้โปสการ์ดแบบนี้มา1ใบนะครับแต่ว่า แบบว่ามันต้องจองเอาไว้ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าใครไปซื้อสดๆร้อนๆที่หน้าร้านเลยอันนี้ต้องไปถามทางร้านอีกทีว่าเขาจะมีแถมให้หรือเปล่านะครับหรือว่าคงจะเป็นของเฉพาะ คนที่ pre-order อยู่แล้วหรือเปล่านะครับโอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉัน Unbox แผ่นเกม Stranger of Paradise Final Fantasy Origin ของเครื่อง PlayStation 4 แผ่นโซนเอเชียหรือแผ่นโซน 3 กันนะครับยังไงคุณผู้ชมที่ได้ pre-order ไปเรียบร้อยแล้วก็สามารถไปเอามาเล่นได้เลยนะครับผมโอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับกับรายการเมาส์มอยเกมตามใจฉันผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับไปแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ